โอ้โห เอ็กซ์เป็นไงบ้างอาหารมื้อนี้
ครับผม โอ้โหไม่ธรรมดา
วัตถุดิบจากไร่เหมือนจันทร์ทั้งหมดเลยผักเผือกเนี่ยโอ้โหมาจากไร่หมดเลย
ครับ ครับ ครับ
เรามาวันนี้นอกจากมาเที่ยว มาดูวิธีการทำปุ๋ย
ครับ
มาดูวิธีการปลูกผักแบบอินทรีย์แล้วเนี่ย
ครับ
ยังได้กินด้วยนะ
ครับก็เรียกได้ว่าครบวงจรเลยตั้งแต่เรามาเราได้เห็นเรื่องของการปลูกผักอินทรีย์
ครับ ใช่
แล้วก็ไปดูเรื่องของเมลอนแล้วก็ butternut
ใช่
ไปทำปุ๋ยแล้วก็สุดท้ายก็ไปดูเรื่องของการเลี้ยงเป็ด
เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ที่สำคัญนะครับก็คือเขาก็มาต่อยอดทำเป็นแบบอาหารไว้สำหรับคนที่สนใจมาเรียนรู้แล้วก็มาท่องเที่ยวด้วยครับผมไม่ธรรมดาเลย
เราได้เห็นตั้งแต่กระบวนการเพาะปลูกนะแล้วมันมาสู่บนโต๊ะเนี่ยเรารู้สึกอุ่นใจ
ครับ
อุ่นใจที่ไร่เหมือนจันทร์โอ้ย <laughs> ไม่ธรรมดา
โอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาครับผม
อ้าวก่อนอื่นพี่อยากให้ชิมน้ำนี่ก่อน
ครับ
นี่น้ำ butternut ปั่นใช่
อันนี้ที่เราไปดูมาเมื่อกี้ครับ
ใช่ อันนี้ก็คือเมลอนปั่น
ครับ
ลองชิมดูนะ
เดี๋ยวขอชิมดูก่อน รสชาติมันจะมันๆนะ
อืม
แล้วมันหวานหอม
อืม
อันนี้ถ้าใครได้ชิมนะบอกเลยว่า สดชื่นอร่อยจริง
อันนี้ก็เมลอนปั่นกินเนี่ยเมลอนอยู่ติดอยู่ข้างในเลย
ครับ
อร่อยมาก
มันมีความหอม
อืม
โอ้โหและที่อยู่ตรงหน้าก็คืออย่างที่บอกว่าวัตถุดิบต่างๆก็เอามาจากในสวนเป็นหลัก
ใช่ไร้สารพิษ
ครับ
เพื่อสุขภาพ
อันนี้ เมนูแรกเลยดีกว่าพี่ไม่เสียเวลา
มา ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
ซี่โครงหมูบาร์บีคิว
สเต็กหมูสันนอกอันนี้
อันนี้สเต็กหมูสันนอกครับผม
สเต็กหมูสันนอก แล้วก็สเต็กอกไก่อบชีส มันบด เดี๋ยว
ถืออ่านเลยไหมถืออ่าน
เขารู้หมดเลย
ครับผม
สลัดสันคอหมูชาบูนี
ก็เป็นนะ
่ อีกอันหนึ่งสลัดเคลผลไม้นี่อันนี้เมนูใหม่
ครับ นี่อันนี้ถือว่าเป็นเมนูใหม่เลยครับ
แล้วก็สปาเกตตี้ขี้เมาทะเล
ครับผม
นี่ แล้วก็หอมใหญ่ฟราย
ครับผม ก็เรียกได้ว่าในส่วนตรงนี้ที่เรานั่งอยู่ก็เป็นโซนที่เป็นคาเฟ่เป็นร้านอาหารสำหรับใครที่มาแวะผ่านไปผ่านมาก็สามารถมาแวะนั่งทานอาหารอร่อยๆก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งแนวคิดของพี่ชัยนะครับในการทำการเกษตรที่แบบครบวงจรอันนี้ผมมองว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยลองเอาเทคนิคหรือเอาเคล็ดลับตรงนี้ไปลองปรับใช้กับสิ่งที่ตัวเองทำผมว่าน่าจะมีโอกาสสร้างรายได้แล้วก็จะทำให้เราทำเกษตรได้อย่างยั่งยืนนะพี่หนง
ใช่ อืม ใช่ มา ครับ อืมครับ ถ้าใครอยากทำก็ไม่ต้องมองแบบยิ่งใหญ่แบบนี้
ครับผม
ค่อยๆทำไปที่
ค่อยๆทำ
ค่อยๆทำไปทีละ
ครับ
step นะ
ครับพอถึงเวลาจุดๆหนึ่งผมว่าเชื่อว่ามันก็จะถึงเวลาของเราเองใช่ไหมครับก็สามารถค่อยๆพัฒนาไปเราอาจจะไม่ได้มีที่เยอะอย่างนี้
ถูกต้องครับ อืม ครับ
เราอาจจะเป็นแบบร้านเล็กๆสบายๆแต่เราใช้ผลผลิตของเราที่มีเนี่ย
ใช่ ใช่
เนาะในการแบบส่งตรงให้ลูกค้ากิน
ครับผมตอนนี้ถึงเวลาเรายังครับ
ถึงเวลาแล้วครับพี่ถ้าอย่างนั้น
<laughs> กินเลยไหม
จัดเลยดีกว่าครับพี่โอเคครับ
โอเคมาเดี๋ยวผมเราเริ่มมาจากอันนี้ดีกว่า
ครับผม
อันนี้ดีกว่านี่ สลัดเคล
เมนูใหม่ ครับ
ของที่นี่
อันนี้คือสลัดเคล
นะ อืม กรอบสดอร่อย
เหมือนที่พี่เจบอกไงพี่
อืม
บอกว่าถ้าผักอินทรีย์แท้ๆคือต้องมีความกรอบ
อืม หวาน
ครับผม
อันนี้ก็
ผสมกับเมลอน
เมลอน อือหือ
เป็นยังไงครับพี่
หวาน
หวานเจี๊ยบ
ชุ่ม
มีส่วนประกอบของมีผักเคลมี
อืม
สตรอเบอรี่เพิ่มความเปรี้ยวแล้วก็ส้มโอลองกินพร้อมกันหมดเลยนะว่า
นี่แอปเปิ้ล
รสชาติมันจะเป็นยังไง คำใหญ่ๆเลย
อ๋อคือ
มันจะมีความกรอบของผักแล้วก็มีความหวานของ เมลอนแล้วมีความเปรี้ยวเล็กๆของสตรอเบอรี่โอ้โหเมนูนี้ดีนะครับ
อืม อ้าว
น้ำอร่อย
คนรักสุขภาพนะเมนูนี้เลย สุดยอดหนึ่งเมนู
เมนูนี้ชื่อว่าอะไรครับ
นี่ ซุป butternut
ซุป butternut เดี๋ยวขอลองหน่อยซุป butternut
อ่ะเอาเลย
หลังจากที่เราไปเห็นเขาปลูกมาแล้วนะครับเราก็ถึงเวลาที่ต้องมาชิม
ชุ่มฉ่ำ
ขออนุญาตชิมครับ ซุป butternut เดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
ครับ เป็นไง
มันมีความมันอย่างที่บอกว่า butternut มันมีความมันแล้วก็มีความหวานอยู่ในตัว
อืม
อร่อยครับเมนูนี้ถ้าใครมาสั่งได้เลยเมนูนี้ผมการันตีอร่อยจริง
ไหนพี่ไม่เคยกิน butternut มาก่อน
ครับผม
หวานมัน
มีความหวานมันนะ
เออ
มันมีความหอมของเนยนิด
มันจะไม่เหมือนฟักมันจะเหมือนฟักทองก็ไม่ใช่
ๆไม่เหมือนครับ
อืม อืม อ่า
โอ้โหเรียกได้ว่าแต่ละเมนูนี้ก็ถือว่าน่ากินมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาชิมเมนูอาหารของที่ไร่เหมือนจันทร์นี่ครับต้องมายังไงครับอยู่ที่ไหนครับพี่
ครับ อืม มาง่ายทางสะดวกทางดี
ครับ
ไร่เหมือนจันทร์
ครับ
อยู่เลียบคลองทวีวัฒนาแขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานครนะครับ
โอ้โห
ง่ายๆมาก
ครับ
หรือมาไม่ถูก เบอร์โทรก็ได้ล่างโทรมาได้เลยกิ้งกลางกิ้งกลางหาพี่ชายได้เลยนะยินดีต้อนรับ
ครับผมก็ โอเคต้องบอกเลยทุกเมนูครับเด็ดหมดเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตพวกเราจัดการต่อ
ครับ เดี๋ยวเราเคลียร์ให้
โอเคสำหรับใครที่สนใจก็อย่าลืมแวะมาเที่ยวนะครับที่ไร่เหมือนจันทร์ครับบอกเลยว่าเด็ดแน่นอนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ กินดีกว่า
กิน